สวัสดีค่ะพี่น้อง SL life style Denmark ก็อยู่บ้านฮ้อนพี่น้อง อันยามเว็นฮ้อนจนผิวดำเบิดแล้วพี่น้องเอ๋ยอัน ยามเว็นฮ้อนๆมันต้องกินของให้ตาตีเนาะพี่น้องเนาะ ส่งแจ่ว น้ำพริกน้ำปลาหวานเนาะเฮ็ดง่ายๆเนาะกะหั่นหอมใส่พริกใส่น้ำตาลเนาะชิโร่น้ำปรุงน้ำปลาเนาะ บัดทีนี้ อาจะ บักม่วงอันได้บักม่วงมาจากอันร้อยเอ็ดเนาะอันว่าสิกินซิมเบิ่งหลายมื้อแล้วมันยังอ่อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะมันหน่วยใหญ่ใหญ่เห็นบ่ หน่วยใหญ่บ่พี่น้อง จักเขาเอิ้นบักม่วงอีหยังเนาะ เอามาหน่วยเดียวเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่เพิ่นว่ามันบ่ทันได้เข้าแกนก็เลยอันนี้บักม่วงแก้วเนาะ มาบักม่วงแก้วจากร้อยเอ็ดเนาะ <laughs> เบิ่ง มะม่วง mango mango พี่น้อง Hello hello everyone welcome eating mango with me สมเด้อพี่น้อง ไปปอกเปียกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสั่นกินบ่ได้เนาะ ปลาน้ำบ่ มาเด้อมาเด้อกินฮอด โอ้ ปอกบักม่วงพี่น้อง อันนี้ปอกก็บ่ค่อยคมเนาะ บักม่วงมันแข็ง มันแก่แล้วบ่บักม่วงแก้วหน่วยเนี่ยเนาะ แล้วพี่น้อง เอามาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยบักม่วงก็เลยเนาะมันก็สิอยาก เหี่ยวเนาะเพราะว่าเอามามันก็บ่ทันได้ อยากกินเนาะ นี่มาลองปอกหน่วยนี่พี่น้อง บักหน่วยใหญ่ๆนี่เนาะ คือสีแก่ๆปลาน้ำมันพี่น้องมาปอกมันก็เนาะ โอ้ โอ้ คือสีแก่ๆ พี่น้องเอ๋ย เสียงเขาขายยังนอกมาทีนี้ ตำบักหุ่งหน่วยใหญ่ หน่อยเหี่ยวหรอก บ่กินตอนเอามาสดๆเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่ตู้เย็นไว้ แต่ว่าใส่ตู้เย็นไว้มันก็โดนอยู่เด้เนาะ เก็บ เอา นั่งจั่งซี้ล่ะเนาะ ปาดนำบ่พี่น้อง โอ้ย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว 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 มาเด้อ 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 กินส้ม กินส้มพี่น้อง เป็นไงเนาะ เอา พัดลม พัดลมดังบ่พี่น้อง พัดลมดังเนาะ มานำบ่ แต่ว่ามันฮ้อน ฮ้อนหลายพี่น้อง อันนี้บักม่วงหน่วยใหญ่เนาะ นี่หน่วยนี่ บ่ฮู้จักชื่อ ซิมก่อนเนาะ ซิมของแปลกก่อน บักม่วงชนิดนี้บ่เคย มาแล้วพี่น้อง ฮ้อนๆ ต้องบักม่วง ส้มๆ เนาะ บ่ส้มปานใดเนาะ โอ้ ส้มอยู่เนาะ แต่ว่าจิ้มอันนี้ไปมันพอดี บ่ค่อยส้มเนาะ กินเบิดบ่นี่พี่น้อง ซอยกินนะ บักม่วง อันนี้บักม่วงแก้ว บ่ได้กรอบเลยนะ มันแก่เนาะ เอ้า พัดลมแหมพี่น้อง <laughs> พัดลม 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 มันสั่น สั่นเนาะ แฮงบ่แฮง กล้องตั้งไว้ ดึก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 เนาะ กินให้ตาสว่างเนาะ โอ้ อันนี้แน่นอน มะม่วงแก้ว กินตอนเดียวก็เข็ดแข้วพี่น้อง ลองกินมันสุกเนาะ ว้าย สุดยอด ส้มจุลูจุลูจุลู ไปจากตอนเนาะ อันนี้มะม่วงยังนี่ อันนี้บ่แม่นมะม่วงแก้วมั้งนี่ จับกินจับถูก มะม่วงหน่วยใหญ่เนาะ เอ็ดเจ้าพี่น้องมาซอยกินเนี่ย ว้าย <laughs> ส้มคักส้มเนี่ย เข็ดแข้วแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเข็ดแข้ว <laughs> เป็นไงพี่น้อง ก็อยากกินอยู่ โอ้ย มา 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 เอาจักคำบ่ ว้า ยังแซ่บอยู่พี่น้อง จั่งใดอ่ะ เดี๋ยวสิกินเบิด เอา ชิมอันนี้นำกันพี่น้อง เผ็ดพร้อมเด้อเนี่ย เฮ็ดเองเนาะ ของง่ายๆ เองเฮ็ดคราวเดียวล่ะ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแก๊บเนาะ หั่นหอมใส่น้ำตาลใส่นั่นใส่นี่เข้าไป แซ่บนัวแล้วเนาะ กินแล้วไปหาหยังมาแก้เผ็ดแก้ส้ม นี่บ่ ว่า มีแต่หมากอันนั้นน่ะเนาะ หมากลิ้นจี่ ลิ้นจี่กะเทยเนาะ แต่ว่าอันนี้ยังมันบ่ค่อยส้มปานใด หาเครื่องเดียว เปิดออกมาซอยกินนะพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ว่าม่วงแก้วนี่ ว้าย เข็ดแข้วพี่น้อง แต่ว่ามันแซ่บกว่ากันอยู่เด้อ แต่คันคนมักส้มเนาะ มะม่วงแก้วสิว่าแซ่บกว่า มันส้ม ส้มหลายอยู่ แต่ว่ามันกรอบแซ่บบ่คือกัน มันต่างกันอยู่เด้ เนาะ บอกบ่ถืกดอกพี่น้อง เนาะ ผู้เฒ่าก็เอามากินร้อยนะ มาเด้อ mango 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 แล้วก็ส้มกรุบๆเนาะ อันบ่คือนั่นเนาะ มันคนละสายพันธุ์ แต่ว่า ลายเป็น อัน เอาไปสับยำตำใส่กะปิแซ่บบ่ บ่เคยลอง ว้าย หลุดลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้ ตกลงไปละ ต้องเฮ็ดเผ็ดพร้อมพี่น้องเอ้ย น้ำพริกปลาหวาน อ่ะ ชัดจะคำบ่ พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยว กินหลาย ว่ามันสิอิหยังกันล่ะ จูดๆ <laughs> พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวก็กินต่อเนาะ ให้มันอีกจักหน่อยก็เนาะ มาแล้วมาพี่น้อง เห็นบ่คะ มะม่วง เอา ปลาหวานง่ายๆของเรานั่นเองเนาะพี่น้อง ปลาน้ำบ่อ เห็ดน้ำบ่อ เห็ดน้ำบ่อ ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ คลิปนี้นำเสนอ บักม่วงแก้วกับบักม่วงแปลกประหลาด มันหน่วยใหญ่โพด บ่ฮู้จักชื่อเด้อพี่น้อง จาก SL life style Denmark ก็นำเสนอ พากินบักม่วงยามเว็นเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากินบักม่วงกับ SL เด้อค่ะ ส้มหลายพี่น้องเอ้ย กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ฝากช่องน้อยๆ SL life style Denmark นำเด้อค่ะ มาแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆให้ SL อุ๊ย ขอโทษ <laughs> คันกินอิ่มแล้วมันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเด้อผู้เฒ่า ขอโทษหลายๆเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆให้ SL นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ขอให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเด้อ ขอให้มีแต่โชคลาภ ร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้อง ไปแล้วเด้อค่ะ ไปเด้อ ไปค่ะ